ธรรมะสวัสดีท่านสาธุชนทั้งหลายคลิปธรรมะเตือนใจสำหรับคลิปนี้ เราลองมาพินิจพิจารณานิ้วมือทั้ง5นิ้วของเราก็แล้วกัน ไม่ต้องยกก็ได้นะเดี๋ยวก็แปลความหมายเป็นอย่างอื่น นิ้วทั้ง5ของเรายาวสั้นไม่เท่ากัน นิ้วชี้หลวงพี่จำได้ว่าเขาเรียกว่าดัชนี นิ้วกลางเขาเรียกว่ามัชฌิมานิ้วกลาง นิ้วนางเขาเรียกว่าอนามิกา นิ้วก้อยเขาเรียกว่าอนุชานะส่วนนิ้วโป้งหลวงพี่ก็จำไม่ได้นะ นิ้วมือทั้ง5นิ้วของเรามันยาวสั้นไม่เท่ากัน ฉันใด คนเราก็แตกต่างกันฉันนั้น เป็นคำพูดพระอัญญาโกณฑัญญะถ้าหลวงพี่จำไม่ผิดนะท่านได้พูด นะเปรียบเทียบเปรียบเปยในความหมายของ นะคนเราที่เกิดขึ้นมาแล้วย่อมไม่เหมือนกันย่อมไม่เท่ากันด้วย รูปร่างหน้าตาด้วยสวดทรงองค์เอวสูงต่ำดำขาว นะหล่อขี้เหร่สวยอะไรประมาณนั้น อย่าได้เอาความ แตกต่างกันภายนอกนั้นมาสร้างความแตกแยกให้แก่กันและกันเมื่อ แตกแยกแล้วมันก็ไม่เกิดความสามัคคีก็นำ ไปสู่ความเดือดเนื้อร้อนใจความวุ่นวายอะไรต่างๆ ตามมาทันที ในความหมายก็ยังรวมไปถึงใจของเราด้วยใจของเราไม่รักคนนั้นชัง มากกว่าคนนี้ชังคนนี้มากกว่าคนนั้นให้ใจเสมอเสมือนกัน เคยมีคนไปถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ระหว่างพระราหุลกับพระเทวทัตนั้นท่านรักใครมากกว่ากัน พระราหุลก็คือ บุตรของท่านนั่นเอง ส่วนพระเทวทัตนั้นก็คือคนที่ลอบวางพระชนรอบทำร้ายพระองค์ท่านพูดง่ายๆก็คือศัตรูท่านเองนั่นเอง รักใครมากกว่ากันท่านก็ตรัสตอบว่า เรารักพระราหุลเฉกเช่นไร เราก็รักพระเทวทัตเฉกเช่นนั้นคือสม่ำเสมอกัน ความรักนี้หมายถึงความรักที่มีเมตตา มีความกรุณานะ คือสม่ำเสมอกันไม่ใช่ว่ารักพระราหุลผู้เป็นลูกมากกว่าศัตรูไม่ใช่ คือสม่ำเสมอกัน ท่านสาธุชนที่เป็น พ่อแม่ จะเอาแบบนี้ก็ได้นะระหว่างลูกของเรานะ2-3 คน ไม่รักคนนั้นมากกว่าคนนี้ไม่รักคนนี้มากกว่าคนนั้น นะถ้ารักไม่สม่ำเสมอกัน ความน้อยใจความ น้อยเนื้อต่ำใจก็จะตามมา ดังนั้นก็คือให้รักสม่ำเสมอกันก็แล้วกัน ฉะนั้นก็อย่าเอาความแตกต่างมาสร้างความแตกแยก นะหลวงพี่เปรียบให้เห็นก็แล้วกันว่ามีพวงมาลัยพวงหนึ่ง ในพวงมาลัยนั้นก็จะมีดอกไม้สีต่างๆสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินสี ขาว เป็นต้นนำมาร้อยเรียงกันมันก็เกิดความสวยงามถ้าแตกกันมันก็ไม่น่าดูไม่น่าชม ฉะนั้นแล้วความแตกต่างกันมีได้แต่ความแตกแยกนั้นอย่าได้มี ถ้าแตกแยกก็ไม่เกิดความสามัคคี เมื่อไม่เกิดความสามัคคีเอาล่ะความวุ่นวายก็ตามมาความผิดหมองข้องใจกันก็ตามมา แตกต่างกันได้แต่อย่าแตกแยกท่านสาธุชนทั้งหลาย ธรรมะเตือนใจสำหรับคลิปนี้ฝากท่านทั้งหลายพินิจพิจารณาเอาก็แล้วกันขอความสุข และความเจริญจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ขอเจริญพร